หนูฟ้องอะไรแม่เหรอ ใครตีหนู มีใครตีหนูไหม มีใครตีหนูไหม ไม่มี ไม่มีใครตีหนูเลย เหรอคะ โอ้ไม่มี ไม่มี วันนี้หนูเป็นเด็กดีไหม เป็นเด็กดีไหมคะ เป็นเด็กดีไหมคะ เป็นเด็กดีไหม โอ้หนูเป็นเด็กดี นะคะ หนูเป็นเด็กดีเหรอคะ หนูเป็นเด็กดีเหรอคะ งอแงไหม <laughs> ไม่งอแง โอ้ยหนูไม่งอแง หนูไม่งอแง หนูเป็นเด็กดี หนูเป็นเด็กดี หนูไม่งอแงละ หนูไม่งอแงละ หนูจะเป็นเด็ก3 เดือนแล้วนะคะ เฮ้ยยา
เอ้ยดีใจ
เฮ้ยยา เฮ้ยยา อาจารย์เอ๋ จ๊ะ จ๊ะเอ๋จ๊ะ วันไหนจ๋า จ๋า วันใหม่จ๋า